มาอีกแล้วครับมื้อนี้น้ำก้นเพิ่นมาครับ นั่นเพิ่นได้ปลาเต็มคุหรือเปล่า <laughs> ว้ายสัน ได้ปลาเต็มคุหรือวะนี่ ท่านพญาสิงห์ลงอ้อยแล้วครับ ลงแล้วลงอ้อยลงเลือดแล้ว ดับไฟดับไฟ เอามาน้ำเพิ่นแล้วครับ บางหันไอ้เพิ่นดึงตัวนึงดึงขึ้นมาคือกันนี่ ไงเติบ ไงเติบครับนี่
เยอะกว่าเขาอีก
ไงเติบอยู่ครับ งามอยู่ สิงกระซากวิญญาณครับสิงกระซากวิญญาณ เอามันมันครับมันมันมัน มาอีกแล้วครับพี่น้องใส่งามๆครับ ใส่งามใส่งาม โอ้มานั่งแป๊บเดียวปลากินดีครับพี่น้องโตทอน้อยๆไหม ทอน้อยๆปากเดียวไหม โอ้หมายรับนะปอบแน่นอนครับ เงียบแล้วครับ ท่อปากเดียวน้อยๆ
ก็เห็นซองสิแหละ
นะป๊อบนะป๊อบสิพาไปต่อแล้วครับ นาดิกเบ็ดแต่ง
โลกันได้ยุเป็นโล
<laughs> ปากเดียวน้อยๆนี่
ดูแค่น้ำพอครับไม่บอกหาง ให้ผมเอาให้พอก่อนดู ได้สร้างเพจมาใหม่ สร้างเพจสายเรา
อืม นี่แหละพวกเงี้ยที่เราสองปุกหมดแล้วนะครับ
โอ้หลายตัวเลย โอ้โอเคเบิด ผมจะเบิ่งเหรอผมไม่ได้เบิ่งบ่ทันได้ไป
เบิ่งครับ สู่ปานใด ยังสู่
บ่ไหว ใจเริ่มท้อ
<laughs> ยังสู่
ให้คิดพอใจหัวหู
เอาอีกแล้วครับหน้าท่อ
ระวังเด้อเนี่ย
หน้าท่อน้อยๆ มาแล้วครับ เข้าเจ้าดึงกันผู้ละสองสามตัวแล้วผมหัวแต่ใดน้ำมู ข้า ข้าตะเบ็ดติด โอ้ใส่งามๆครับนี่ อ่าห่อนไม้ชุดไทยแล้วครับ อันนี้ปลานาดิกเบ็ดแตงครับ <laughs> ลูกปลาฟันปลาครับไม้นี่ ใส่เบิ้งปลานะป๊อบเนี่ย นี่เบิ้งปลานะป๊อบครับ เอา ได้ปลาผู้ละต้มครับมื้อนี้ อ่า ไม้ตรงนี้มันเป็นทอบอกครับ ทอบอกคนเวิร์ด ให้ให้เบิ้งปลาเจ้าของ เบิ้งปลาเจ้าของไงทองสองตัว พ่อได้ต้มเพื่อนครับ <laughs> ใส่ใหญ่ใส่น้อยปนกันครับมื้อนี้ โอเคครับ ไล่มาหลายไม้แล้ว คือจะได้กลับบ้านแล้วล่ะบัดนี้ อยากนอนแล้ว อยากนอนแล้ว ให้เบิ่งไม้ ไม้ก็สวยนะ แต่ว่าปลากินไม้ละสองโตสามโต สี่ห้าโตก็มี เมื่อบ้านตัวครับบ้านนี้ ไปพี่น้องเมื่อบ้านครับผม
นี่ตัว